ลืมการขับรถแบบเดิมไปได้เลย เพราะนี่คือ DQ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่สิบ AL สำหรับ Alphard สามสิบ ที่มาพร้อมหน้าจอใหญ่ สิบห้าจุดเจ็ด นิ้ว ดีไซน์จอแบบโฉม สี่สิบ ใหญ่ ชัดเต็มตา พร้อมจอ AMOLED คมชัดระดับ Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มาพร้อมขุมพลัง Snapdragon คิว ซี เอ็ม หกหนึ่งสองห้า ที่เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีจากอเมริกา ประมวลผลด้วย สอง ซี พี ยู เร็ว แรง สูงถึง สามจุดแปดสอง เฮิรตซ์ พร้อมแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก สามารถแบ่งจอได้ สอง ฝั่ง และสลับฝั่งได้ เลือกเล่นได้ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ สามสิบ ได้แบบอิสระ สอง ระบบในหน้าจอเดียว ทั้งระบบ Android และระบบเดิมรถ ควบคุมระบบแอร์ของรถยนต์ผ่านในจอได้ ครบ จบ ใช้งานง่ายไม่ต้องเลือกเยอะ รองรับกล้องหลังระบบ เอ เอช ดี ซี วี บี เอส ความคมชัดสุด ทั้งยังรองรับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ สูงสุดได้ถึง หก เลนส์ สนใจราคาพิเศษพร้อมติดตั้ง หรือทดสอบสินค้าก่อนตัดสินใจ ติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านทั่วประเทศได้เลยค่ะ